สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มีหลายคนนะคะถามครูแพรเข้ามาว่าทำไมควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเหมือนเพื่อนๆ แต่น้ำหนักของเพื่อนๆกลับลดได้ไวกว่า นั่นนะคะ เป็นเพราะหนึ่งสาเหตุที่ครูแพรมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าเกิดจากกระบวนการของเมตาบอลิซึมที่ไม่สมบูรณ์ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเมตาบอลิซึมก็คือกระบวนการเผาผลาญพลังงานของร่างกายค่ะ ถ้าเมตาบอลิซึมดีนะคะ สมบูรณ์ก็จะทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญไขมันได้ไวขึ้นและก็ดีขึ้นนั่นเองค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องของการเพิ่มเมตาบอลิซึมให้กับร่างกาย ซึ่งวันนี้นะคะแพรขอแนะนำวิธีการที่จะช่วยทำให้เมตาบอลิซึมของเราดีขึ้น เป็นวิธีธรรมชาติและที่สำคัญ เป็นวิธีที่ปลอดภัยนั่นก็คือการใช้เอนไซม์นั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วเมตาบอลิซึมจะเกิดขึ้นได้ดี ได้สมบูรณ์ต้องมีสารธรรมชาติที่ชื่อว่าเอนไซม์นะคะ ถ้าเอนไซม์ในร่างกายของเราบกพร่อง เมตาบอลิซึมก็เกิดไม่สมบูรณ์ เชื่องช้าทำให้การเผาผลาญของเราไม่ดี แล้วก็เกิดไขมันสะสมนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเอนไซม์ของเราสมบูรณ์ ก็จะทำให้การเผาผลาญของเราเนี่ยดีขึ้น ไขมันเราก็ถูกเผาผลาญได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วเอนไซม์ได้มาจากที่ไหน ก็ได้มาจากพืชผักแล้วก็ผลไม้ที่เรารับประทานเข้าไปนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าร่างกายของเราต้องการเอนไซม์เพื่อใช้ในการเผาผลาญไขมันแล้วก็ปริมาณเอนไซม์ที่ต้องการอาจมากเกินกว่าที่เราจะรับประทานไหว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เอนไซม์สกัดเป็นตัวช่วยเสริมค่ะ โดยครูแพรเลือกเอนไซม์เจนิฟูดเพราะเป็นเอนไซม์สกัดเข้มข้นจากพืชผักและก็ผลไม้ ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี มีอย.ถูกต้อง และที่สำคัญนะคะ มีมามากกว่า 50 ปีแล้วค่ะ ผลการใช้เป็นที่ยอมรับมากกว่า 1 ล้านคน ต่อไปนี้ถ้าใครที่อยากจะลดน้ำหนักได้เร็วกว่าเพื่อนๆนะคะ ให้เอนไซม์เจนิฟูดช่วยเพิ่มเมตาบอลิซึม เพิ่มการเผาผลาญไขมันสิคะ เจนิฟูดติด speed หุ่น firm กระชับ